ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมของโกตี๋นะคะหรือว่านายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณกันบ้างผู้ต้องหาที่มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองซ่องสุมอาวุธเพื่อก่อเหตุความรุนแรงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าเป็นที่ต้องการของทางการไทยอย่างมากล่าสุดนะคะออกมาระบุเลยค่ะว่าตัวเองนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศลาวแล้วนะคะให้สัมภาษณ์ผ่านรายการระบุค่ะว่าไปอยู่ที่อื่นบอกไม่ได้เป็นที่ไหนหรือจะไปอยู่ดาวอังคารแต่ยืนยันชัดเจนนะคะว่าจะเดินหน้าในการต่อสู้ต่อไปด้วย
ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่โกตี๋เนี่ยคือให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศลาวแล้วเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นๆจึงตัดสินใจหลบหนีออกมาบอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนเอาเป็นว่าอยู่ดาวอังคารก็แล้วกันยืนยันว่าไม่ท้อแท้ยังคงต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงค่ะส่วนการถูกพาดพิงจากผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้9คนมีเพียงคนเดียวที่ตนรู้จักคือธีรชัยอุตรวิเชียรหรือรพินเท่านั้นแต่หลังจากที่ตนหนีออกมาก็ไม่เคยพบปะไม่เคยพูดคุยกันอีกเลยส่วนเรื่องอาวุธที่มีการโยงหรือพาดพิงถึงจารุพงษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการองค์การเสรีไทยก็ชี้แจงบอกว่าทหารจะกล่าวหาอะไรก็ได้ทั้งนั้นค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนอยู่คุณผู้ชมฝั่งของตำรวจนะคะรองโฆษกตำรวจพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญก็บอกเลยค่ะว่ากรณีที่โกตี๋สกายป์สดผ่านรายการการสกายป์ของโกตี๋นะคะเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ค่ะส่วนจะมีการปฏิเสธหรือว่าโจมตีการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นไม่มีผลกระทบใดๆกับสำนวนคดีตำรวจก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานประเด็นอยู่ที่ผู้ต้องหาทั้ง9รายให้การอย่างไรรับซัดทอดต่อใครนะคะรวมไปถึงรับฝากอาวุธมาจากใครด้วยซึ่งโกตี๋จะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าสุดท้ายนี่ตำรวจยืนยันชัดเจนจะไปดูข้อมูลเชื่อมโยงหลักฐานอะไรกันอยู่บ้างนะคะ
ค่ะสำหรับการติดตามตัวค่ะก็ชี้แจงบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งตามตัวมาดำเนินคดีไม่ว่าจะหลบหนีไปประเทศไหนก็ตามแต่บางประเทศจะไม่มีการทำสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนก็ต้องประสานงานขอความร่วมมือตามขั้นตอนในการส่งตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
หานะครับข้อหาคือข้อหานะครับการกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ไม่ได้กล่าวหาลอยๆนะครับมันมีหลักฐานมีความเชื่อมโยงนะครับท่านคงต้องไปถามผู้ที่เราควบคุมตัวไว้ทั้ง9รายนะครับว่าทั้ง9รายนั้นให้การซัดทอดอย่างไรนะครับมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับชี้ชัดว่ารับฝากอาวุธมาจากผู้ใดนะครับส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นคุณโกตี๋จะไปพูดอย่างไรก็คงจะพูดได้นะครับสุดท้ายมันขึ้นกับความเชื่อมโยงที่เจ้าที่รัฐมีอยู่แล้วนะครับคงไม่ได้ไปปรักปรำผู้ใดครับ
ค่ะเดี๋ยวเราคงตามติดความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าตอนนี้สังคมก็กำลังจับจ้องในเรื่องนี้กันอยู่ด้วย